คุณว่างานสปาร์ต้าเนี่ยนะฮะจะช่วยอะไรเราได้บ้างเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวให้ฟังนะครับผมมีดที่เป็นมากกว่ามีดนะ นี่คืองานสปาร์ต้าสองเล่มนะครับผมที่เป็นใบดำแล้วก็ใบเงินนะฮะ จากสองแบรนด์นะครับผมแบรนด์ Sword Hunter กับแบรนด์ Oxhead นะครับผมแต่ว่าดีไซน์ที่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันเริ่มกันที่เจ้าตัวใบดำก่อนเลยแล้วกันนะฮะความยาวตลอดเล่มเนี่ยตั้งแต่ ด้านบนเนี่ยนะครับผมจนถึงด้ามมาเนี่ยยาวอยู่ที่ สี่สิบเก้าเซนติเมตรนะครับหรือว่าราวๆสิบเก้านิ้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดถามถึงว่าระหว่างตรงนี้นะครับผมจะยาวอยู่ที่ประมาณ สิบสี่เซนติเมตรนะครับผมเนี่ยนะฮะช่วงนี้นะส่วนตัวใบมีดเนี่ยก็จะอยู่ที่ ราวๆแป๊บนึงจริงๆก็บวกลบคูณหารก็ได้แหละนะฮะแต่ขี้เกียจ สามสิบหกเซนติเมตรนะครับผมนะฮะสามสิบห้า สามสิบหกเซนติเมตรนะฮะโดยประมาณนะครับผม ใบมีดเป็นสีดำนะอ่ะมันช่วยอะไรได้บ้างก่อนอื่นแน่นอนครับด้วยความคมของมันเนี่ยสามารถตัดไม้ได้แน่นอนนะครับผมด้วยความที่งานเป็นสแตนเลสสตีลและสันหนา สี่มิลลิเมตรแบบนี้นะฮะสามารถใช้ในงานหนักได้รูระบายอากาศเนี่ยนะครับผมช่วยเพิ่มความคงทนของใบมีดนะครับลดแรงสะท้อนนะฮะด้ามจับเป็นยาง เอ บี เอส ที่ทำให้การใช้งานของเราเนี่ยไม่เจ็บมือมากเท่าไหร่ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ฮะท่านผู้ชมลองดูที่ด้ามครับ ด้ามตรงนี้นะฮะมันเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับท่านผู้ชมนะฮะหลายคนบอกว่ามันทุบกระจกได้ไม่ได้นะอันนี้ไม่ใช่ตัวทุบกระจกนะครับแต่มันทำแบบนี้ได้ เนี่ยนะฮะ พอเปิดด้านในท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีรูสำหรับใส่ของนะครับ ด้านในตรงนี้สามารถถ้าเป็นงานเดินป่าจริงๆคนที่เขาแคมปิ้งจริงเนี่ยเขาจะใส่เบ็ดตกปลาเข้าไปเชือกเล็กน้อยอุปกรณ์สำหรับจุดไฟจุดไฟนะแบบว่าพวกแท่งแมกนีเซียมอะไรเงี้ยนะฮะใส่เข้าไปในงานตรงนี้นะครับผมแล้วก็พกพาโดยการปิดตรงนี้ไว้ นะทำให้อุปกรณ์ต่างๆไม่เปียกน้ำเวลาเราลงน้ำต่างๆเบ็ดตกปลาเชือกต่างๆเนี่ยคือมันจะอยู่ด้านในนี่คืออุปกรณ์ที่ช่วยเหลือยามที่เราอยู่ในป่านะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือความสะดวกสบายของสปาร์ต้านะฮะถ้าภาษาสเปนก็เป็นสปาร์ต้ามาเชเต้นะฮะนี่นะครับผมนี่คือความสะดวกสบายนะหรือบางคนเนี่ยนะฮะต้องการที่จะทำให้มันยาวขึ้นโดยการใช้เอาไป สมมติเราอยู่ในป่าเขาจะสอยอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วต้องต้องการต่อไม้ยาวเนี่ยเขาจะเอาด้ามไม้เนี่ยยัดเข้าไปด้านในแล้วก็ต่อไม้ยาวๆนะฮะทำให้การใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างอเนกประสงค์นี่คือจุดเด่นของ Sword Hunter นะฮะ ที่เขาถูกออกแบบมานะฮะ จริงๆมันเหมือนจะเป็นแบรนด์เดียวกันด้วยนะจริงๆอ่ะนะฮะค่ายหัววัวเหมือนกันเลยนะฮะเนี่ยท่านผู้ชมลองดูครับ นะแต่ว่าอาจจะเป็นที่รุ่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมผมจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่นี่คือมีดอีกหนึ่งตัวที่คุณภาพแบบโคตรครบเครื่องนะฮะและอยู่ในโปรโมชั่นอยู่นะถึงวันที่ยี่สิบนะครับเจ้าตัวนี้จะยังคงส่งฟรีอยู่นะฮะในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีนะฮะตัวนี้ มาดูงานตัวแรกกันบ้างดีกว่าตัวนี้เป็นสปาร์ต้ามาเชเต้นะฮะหัวตัดใบเงิน นะฮะขนาดเท่าตัวเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะความยาวตลอดเล่มอยู่ที่ สี่สิบเก้าเซนติเมตรนะครับสันหนา สี่มิลลิเมตรนะฮะพร้อมกับด้ามจับที่ยาว สิบสี่เซนติเมตรนะฮะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยจะเป็นด้ามไม้ ปักหมุดไปด้วยสามจุดนะฮะ ด้ามไม้ดีกว่าเจ้าตัวล่างยังไงผมบอกเลยว่าความที่มันเป็นด้ามไม้เนี่ยมันจะมีความคงทนที่มากกว่า นะเจ้าตัวเนี้ยใช้งานไปนานๆนะฮะอาจจะห้าปีหกปีนะครับผมยางอาจจะมีการเสื่อมสภาพแต่ด้ามไม้จะยังคงอยู่ตลอดไปถ้ามันไม่แตกนะฮะนี่นะฮะ คือมันประกับไม้ถ้าพูดถึงเรื่องของความสวยงามเจ้าตัวนี้สวยงามนะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความอเนกประสงค์เนี่ยใบดำอเนกประสงค์มากกว่านะครับมาพร้อมกับรูระบายอากาศแบบนี้เลยนะฮะ นี่ด้านบนก็มีที่คล้องนะครับผมใครที่อยากต้องการโชว์นะก็เอาผนังเนี่ยนะครับ ใส่ตัวแขวนไว้และเอาเจ้าตัวมีดแขวนแบบนี้ได้นะฮะ มันจะสวยงามทุกนะแขวนคู่กันเนี่ยมันจะเก็บคู่กันได้เนี่ยเอาไว้โชว์ในห้องทำงานได้นะฮะ ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีฮะใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยครับผมครูอ๋อฮะ นี่เลย Facebook ปฏิภาณขันทองดีนะครับผมเบอร์นี้เนี่ยหรือว่า แอด ไอ ดี Line ก็ได้นะฮะที่คำอธิบายนะครับผมโอเคครับมาพร้อมกับซองแบบนี้นะเป็นซองผ้าไนล่อนนะครับผมที่เป็นซองอ่อนนะ ตอนพกพาจริงๆเนี่ยคือมันป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอัปเกรดให้มันพรีเมียมนะคุณสามารถไปเปลี่ยนเป็นซองหนังได้นะแต่ว่าเราจะแถมซองอ่อนไปให้นะเพราะว่าราคามันไม่ได้แรงมากถ้าซองหนังก็จะแพงไปอีกแบบนึงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับผมอ้ออีกอย่างหนึ่งถ้าใครซื้อสองชิ้นนี้ไปทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมแถมเป็นสนับมือให้แล้วกันนะครับผมก็คิดเป็นราคาหกร้อยบาทถ้วนแล้วกันนะอันนี้ก็คือสองร้อยเก้าสิบบวกสองร้อยเก้าสิบนะนะฮะ ก็เป็นห้าร้อยแปดสิบใช่ไหมผมขายเนี่ยในราคายี่สิบบาทอะ <laughs> ปกติมันราคาเกือบสองร้อยบาทนะครับสนับมือตัวนี้นะฮะ ก็คือเอาไปเลยหกร้อยบาทนะครับแถมสนับมือไปด้วยนะครับผมก็ถ้าสนใจทักไปเลยจ้า ไปละบ๊ายบาย